เป็นชุดเลยเนาะเหมือนไปทำผิดอะไรไว้เลยเนาะ
จะไม่ลงบทอะไร เพราะว่าเราจะสู้กันไง
โบจะต่อยปั้น
อืมอืม
ให้ปั้นสลบสลาย
เข้าใจ
ถ้าปั้น
แล้ว
เออเออเอออ้าว
โอ้
ครับ
ลงคลิปด้วยดิ อี พี่ลงมดแค่รูปต่อสู้
ลงมดด้วยเด้อ
ไม่เอา พี่ลงมดต่อสู้
อนุ อนุมาหาป้าป๋าเร็ว
โบจะไปหาปั้นด้วย
ลองพี่ลงมดทำเพื่อความสวย อะไรวะ โอเคมีแค่เดียว มาแล้ว เดี๋ยวพี่ไปเล่นของบ้านคุณก่อนเออ เอ็งจะไปกับพี่ไหมล่ะ
อยู่นี่
อยู่นี่เนี่ยมันช้า
เล่นในบ้านเด็กทุกคนนะ
อืม
อะไรถ้าสงสัยว่ามัน
ว่าเรื่องอะไร
โอ้ที่ชาร์จไง ที่ชาร์จมันบอกว่าพอได้เลย
เออรักให้เธอมีใจ
ด้วย
เอาด้วย ก็มีชาร์จชาร์จตรงไหนก็ได้ที่พี่เต็มแล้วที่พี่เต็มแล้ว ไม่เข้าชาร์จเหรอวะ
ข้างบนเนี่ยเร็ว
มันมันไม่ได้เกี่ยวตรงนี้
อาจารย์ซื้อว่าไงเหรอ
พี่ดูกัน
มันจะอยู่สีฟ้า
เป็นแม่ลงคลิปพี่ลง
ไปไทยบนอยู่สีฟ้าหรือสีแดง
หืม
ไปไทยบนอยู่สีฟ้าหรือสีแดง
อะไร
ไปไทยบนอยู่สีฟ้าหรือสีแดง
พี่บอกว่าสีฟ้าเข้าเข้าแม่ พี่บอกว่า
เข้าก่อนนะ
ปล่อย
แม่โค ถ้าประตูมา
แต่ตู้จะว่าทำไมล่ะ
ป้านาประตูเปิดมาตรงตรงนี้เลย บ้านจะได้ประตูเห็น มันมาตรงนี้
แล้วพวกเราทำอะไรผิด เดี๋ยวต้องกระดาษ
แล้วก็กัน
เงียบ
ถ่ายคลิปมือ ถ่ายคลิปสู้กัน
ขอร้องเธอได้ไหมสิ่งที่ฉันนั้นทำลงไป ให้อภัยได้ไหมอยากจะรู้ว่าฉันยังมีสิทธิ์คิดถึงเธอได้ไหมหากว่าเราของเธอในไปเราเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหม เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เข้าเกมเลย
แล้วแล้ว